อยากมีบ้านสักหลังที่มีพื้นที่เยอะๆ มีสวนกว้างๆ ไว้ทำกิจกรรมกับครอบครัว เป็น safe zone สำหรับพักผ่อนหย่อนใจ บรรยากาศดี ต้องหลังนี้เลย บ้านหลังใหญ่แต่ราคาหลังเล็ก บ้านเดี่ยวสไตล์ปั้นหยา บนพื้นที่ หนึ่งร้อยสิบ ตารางวา กว้างขวางขนาดนี้อยู่กันกี่คนดีนะ สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ จอดรถได้ สองถึงสาม คัน พื้นที่ใช้สอยเยอะมาก มุมพักผ่อนกว้างขวางขนาดนี้เลย เดินยาวๆเชื่อมต่อมายังโซนรับประทานอาหาร วางได้ เจ็ดถึงแปด ที่นั่งเลยค่ะ ไปดูกันที่ห้องแรก ห้องอเนกประสงค์ของเราจะทำเป็นห้องนอนหรือห้องทำงานดีคะ ห้องนี้ได้โซนโรงจอดรถและสวนข้างบ้าน ห้องนอนที่สอง ขนาดของห้องจะกว้างไม่แพ้ห้อง master bedroom ห้องน้ำส่วนกลางมาพร้อมสุขภัณฑ์ที่มีมาตรฐานให้แบบนี้เลยค่ะ และห้องนอนที่สาม เป็นห้อง master bedroom อยากจะ built-in ก็จัดเต็มได้เลย เพราะพื้นที่กว้างและโล่งมาก ห้องนี้ได้วิวสวนหลังบ้าน และเชื่อมต่อห้องน้ำส่วนตัว พร้อมสุขภัณฑ์แบบนี้ค่ะ ไปต่อกันที่ห้องสุดท้าย ห้องครัว เป็นครัวปิดที่ถูกแยกออกมาเป็นสัดส่วน จะทำอาหารก็ไม่ต้องกลัวกลิ่นรบกวนภายในบ้าน ประตูด้านหลังเชื่อมต่อพื้นที่ซักล้างและสวนหลังบ้านที่กว้างมาก สามารถต่อเติมได้อีก แอบชอบบ้านหลังนี้มากๆ เพราะมีสวนกว้างๆ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังบ้านเลย สามารถทำสระว่ายน้ำขนาด สี่คูณแปด เมตรได้สบายๆเลยนะทุกคน เงียบสงบให้ความรู้สึกเหมือนมาพักรีสอร์ท ได้พักผ่อนทุกวัน ต้องหลังนี้เลยค่ะ